สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ในช่อง MINI Gaming กันอีกแล้วนะจ๊ะ เราอยู่กับเกม Mobile Legends นะครับ ตอนนี้อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Alice นะฮะ Alice in Wonderland หรือเปล่า <laughs> Alice ของเรานะครับ ก็ฝั่งนั้นก็ค่อนข้างเข้มนะ วันนี้พี่เอา Alice มาเล่น เอ่อ จะ offlane ดีไหมอะหรือจะไปไหนดีวะ อืม ไม่รู้แล้วกัน ดูก่อน ตอนแรกจะเล่นป่านะฮะ เล่น Alice ป่าจะกวนตีนเท่าไหร่ครับไม่เอาดีกว่า
Welcome to Mobile Legends!
โอเคนะครับ เราเป็น Alice in Borderland เนี่ยมันยังขึ้น jungle อยู่เลยไหมเมื่อกี้พี่เลือกป่าไว้
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
โอเค เราไป offlane ก็ได้นะครับ แต่ว่านาน่าอาจจะไป
Smash them!
อ่ะ อ่ะ
All troops deployed!
จางเอ๋อก็จะไปตรงกลาง อ่ะ แล้วมึงไปไหนดีเนี่ย อืม เป็นหวัดนะ พี่เป็นหวัดพี่ขออภัยด้วยนะครับ เสียงสูดน้ำมูกนะครับ อาจจะดังเข้าใหม่นิดนึง เพื่อนก็ทักมานะฮะ เฮ้ย
Keep it authentic.
เล่นเกมเนี่ยอาจทักมาจังเลย
Drink directly from the neck.
ตอนไม่เล่น ไม่ทัก โอเคครับ เรามาอยู่เลนกลางแล้วกันเนาะ ทำไมพี่ไม่ออกของโลม ไม่ออกฮะ อยากได้ตังค์ครับ
Isn't it fun to tease those hopeful minds?
กวนตีนไหม อ๋อนานาน่าไม่อยู่ offlane นะครับ ไม่อยู่เลน อี พี เดี๋ยวพี่ขึ้นไปแทนก็ได้ โอเค เราเป็นอลิสนะครับผม Alice in
Listen,
Borderland
you
เราจะมาดูดเลือดกันนะ ดูดเลือด พี่ตรีส รู้สึกว่าฝั่งเรามี mage เยอะแล้วนะ พี่ว่าพี่จะเล่นเป็นอลิสสายลับส้นตีนแทนแล้วกัน
Look, even your blood can't wait to escape from you.
เป็น Alice in กระทืบแลนด์ อุ๊ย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 บาดังใจเย็น โอ้โห ตีนแรงจังล่ะ เฮ้ย เอาพุ่งผิด
You should return my favor with blood.
อ้ าว มือไปลั่น โอ้ย มือลั่น สวยแล้ว อ้อย โอ้ย เอาพุ่งไปนู่นทำไม เฮ้ย
Unstable network.
เฮ้ย โอ้ย <laughs> First blood เรียบร้อย
Blood.
I'm sorry นะนะมาเดี๋ยวว้าไปแล้วจ้ะ รอแป๊บ เฮ้ย มาช่วยแล้วจ้า ฟิว ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย
Look at me, darling. Am I that hideous?
เลลี่ เลลี่ตอดไป เลลี่ตอดไป เฮ้ย เอาไง โอ้โห สไลด์หลบ โอ้โห ฮายาเตะนะฮะ
Kneel and offer your life to me.
เกือบนะ เอา ฟังโก้สวัสดี สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี ฟู่เป็นอลิซอินโดนกระทืบแลนด์นะฮะตอนนี้ ไม่ใช่อลิซอินบอร์เดอร์แลนด์ละ
Oh.
รู้สึกว่าพี่ต้องเล่นสายแทงค์นะฮะ เพราะว่าฝั่งเราไม่มีแทงค์เลยนะ เราจะเป็นอลิซที่ยืนดูดเลือดแล้วก็ยืนแทงค์ได้ด้วยนะฮะ เป็นอลิซอินโดนกระทืบแลนด์ ไม่ใช่อลิซอินบอร์เดอร์แลนด์อีกต่อไป <laughs> โดนกระทืบแลนด์
Darkness is closing in on the Empire.
โอ้เลน ล่างนะฮะเบียทิก เดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับ อีหนูนี่ก็ยิงมันเลยเฮ้ย เดี๋ยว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  ulti มาแล้ว
I will drain every drop of blood from your body.
เฮ้ยเบลเพล ย์เรา ulti มาแล้วก็ไม่กลัวเอาสิ เอาสิ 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 เบียทิก เอาสิ ไม่กลัวเอาสิเบียทิกอีกรอบปะล่ะอีกรอบไหมเอ้าห้าสองไม่มานะฮะ แต่เราไม่ตายนะครับไม่เป็นไรดูดได้แต่คีปอยู่ เบียทิกโอ้โหพลาด เอาแต่ได้เฉยแลกแลกเรียบร้อยมอบนะครับไม่รอดนะ นาน่านะครับเจอกับบาดังนะฮะ ก็เขาเขาสู้ได้นะพี่ว่า
Are you not smarter now?
แต่ตอนนี้เลนกลางเนี่ยเอาต้องเอาแล้วแหละต้องเอาแล้วแหละดูดเลือดดูดนะครับไลลาเออเรียบร้อย ไม่ตายแล้วครับไม่ตายยังไงฮึบบ่อยฟึบอือฟึบ บาดังมาช้าไปนะครับ คิดว่าบาดังน่าจะเล่นเป็นนะอ๋อ ไม่รอดนะนี้เรียบร้อยนะครับ
Only a dead body does not betray.
บาดังนี่เป็นตัวที่พี่ เกลียดนะแต่ก่อน พี่เจอไอตัวหาที่ที่อะไรแบบ แล้วโดนที่มันแบบมันต่อยแล้วหินดังอ่ะเอ้ยหินดังมันต่อยแล้วหินขึ้นมาบังอ่ะคือแบบนรกนะแล้วอันติต่อยโอ้โห
Darkness is closing in on the Empire.
ไม่มีซีซีออกมานี่คือแตกนะฮะไม่รอดนะแม่งต่อยรัวเป็นขี้เลย พี่เคยเดินเดินอ่ะ พี่ว่าตัวนั้นพี่บางด้วยมั้ง เจอหลินดูดเข้าไปในมิติหนึ่งหนึ่งยังว่าไปอย่างนะเจอบาดัง ซัดเข้ามาแล้วเปิดก้อนหินมานี่คือแบบแล้วอันติยัดหน้านี่คือขี้แตกอ่ะ ออกมาไม่ได้ ตายนะฮะ ไม่รอดนะแล้วมันไม่โดนสถานะเลยนะเราสตันมันก็ไม่ได้ด้วย เรียบร้อยครับเบียทิกไม่รอดครับ
Kneel and offer your life.
จบแล้ว อีหนูมันจบแล้ว เราจะเป็นอลิสอินโดนกระทืบแรงเองเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตอนนี้เราจะแทงให้นะจ๊ะ
I will drink every drop of blood from your body.
พวกนายเล่น damage ล้วนให้หนำใจ เลย เราจะเป็นออกแท้งกึ่งเวทนิดๆนะครับเน้นเป็นเลือดนะไม่ได้ออกเป็นเกราะเยอะนะพี่
You should return my favor with blood.
เอาดึงไปสิ เฮ้ย เอาเลนบนเลนบนนะครับเลนบนบาดังนะฮะเลนบนบาดัง ตีบ้านนะ เออเอามึงอะไร อะไร ทักมาทำไม อึ๊บโอ้ยดึงไหมดึงไหมเอาไม่โดน วาร์ปไปดีไหมครับเลนบนรู้สึกว่าต้องกันบ้านแต่เอาตรงกลางก่อนนะตอนนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดินไปต่อไลลาไลลาเอาไม่ได้นะฮะ เลนบนนะครับเลนบนมีประเด็นนะครับ แต่ว่าเลือดไม่พร้อมนะบาดังคือไปก็สู้ไม่ได้นะฮะ ว้าฟึบ โอ้ป้อมไม่แตกนะครับ
Only a dead body
นิด เดียว
does not betray.
โอเคมาทันเนาะ พี่พี่สู้บาดังไม่ได้วะ คือมันมันมันรัวนะ แต่ลองดูดเลือดอยู่กับคีปสู้กับมันนะดูสิ ฮึบอะไรเงี้ยมันมาแล้วนี่อันติเนี่ยนี่นี่นี่ที่พูดถึงเนี่ยอืมโคตรเกลียด ดูดิโอ้โอ้ แล้วมันรัวแบบเลือดลดเป็นสายน้ำนะพี่แบบ โอ้โหปรึ๊บเลยนะ
And I
เนี่ยเจอท่านี้เข้าไปแบบแล้วมันติยัดหน้านี่คือขี้แตกนะ โคตรเกลียดอะแล้วเจอคนเล่นเก่งๆอะโหสุดจัด ได้บัฟไฟหน่อยนี่แจ๋วเลยเฮ้ยใจเย็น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  ออกมาออกมาเอาผู้ผิดผิดไปนึงก็ได้วะ ขอดื่มเลือดหน่อยจ้าพี่ทั้งหลาย ฟึบยังไงต้องสู้ได้จังหวะเนี้ย สู้ไหมสู้ไหมเดี๋ยวรอรอรอกันนะครับรอกัน ไปฟึบสู้สู้สู้ฮึบอึ๊บไปละ โอ้โห ไม่ทันนะฮะคือเวทเราไม่แรงนะฮะแล้วพี่ก็ไม่ออกรองเท้านะ ไงมึนไหมล่ะอลิซอินโดกระทืบแรงเขาไม่ออกรองเท้าเว้ยไปล่างแล้วกันเพื่อนมาโดนแล้วอุ้ยเพื่อนโอ้มาไม่ทันทันไหมเนี่ยกู
Listen.
ฮึบไม่ทันนะครับเรียบร้อยนะฮะเบทิก
Powers me!
เบทิกต้องไม่รอดนะฮะจังหวะนี้เราต้องเอาเบทิกให้เละนะฮะ ทั้งสองตัวเลยแล้วกันช้างเอ๋อดีมากสวยนะครับ เก็บไปแล้วนะครับกับสองตัวเนาะออกสโลมมาอีกฝ่ายก็จะร้องกันแหละ
Are you lost, little lamb?
แต่เราเดินหนืด มากนะเพราะว่าเราไม่ออกรองเท้านะเราเดินตีนเปล่าตอนนี้ ตีบ้านนะฮะแล้วก็เอาตัวเมจสองตัวมา กระตุกกระตุกกระตุกกับป้อมนะฮะมันคงจะแตกหรอก อือ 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 อือ
Enjoy your last moments.
โอ้ป้อมไม่แตกนะปล่อยครับปล่อยนะครับปล่อยคีบไม่เข้านะปล่อยคีบเข้าก่อน
Years.
ดึงไหมโอ้โหดึงโดนด้วย อันติอันติฟึบ
Blood empowers me!
วึบวับหนีก่อนดูเลือดก่อนโอ้เลือดคีบคีบ ไม่ตายนะฮะคีบเยอะนะฮะไม่ตายนะครับไม่ตายนะครับมันต้องตายนะสองตัวนี้ ทันไหมทันไหมทันไหมโอ้โหอย่างน้อยอึ๊บเอ้ยโอ้โหไม่โดนนะฮะถ้าลูกแก้วเมื่อกี้โดนนี่ก็คือได้สามตัวนะ
Death catches up.
ดันปลาไม่โดนนะครับ
Blood empowers me!
เพื่อนเข้าดิ เพื่อนเพื่อนเข้าเลยเออนั่นแหละสวยไปต่อบีทิก ไปอึ๊บ โอ้โหไม่ถึงนะฮะไม่ถึงอุ้ยป้อมยิงมาดิเอาติดหินอีก
Keep it authentic. Drink directly from the
ไอ้เดี๋ยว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 โอ้ย <laughs> ตายนะฮะ โอ้ติดติดก้อนหินนะรีบเกินไปนะโลกโลกโลกเอาใหม่เอาใหม่
To me.
รู้สึกฝั่งนั้นก็จะมีเมจตัวหนึ่งแรงๆอยู่นะ ออกตันเวทนี้มาก็จะได้เพิ่มการฟื้นฟูด้วยนะครับ แต่ก็มีเมจตัวเดียวนะเออไม่เป็นไรหรอกออกมาช่วยฟื้นฟูเลือดแล้วกัน ถอยกันเพื่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวอลิสไปเป็นแท้งให้ โดนกระทืบแรงมาแล้วโอ้ยเพื่อนใจเย็นเอ้ยฟึบ
Your blood empowers me!
โอ้โหฮายา เตะฮายาเตะยังไงฮายาเตะมาแล้วมาแล้วไปเข้าฟึบดูเลือดฟึบนะครับรอดไหมครับรอดไม่ตายนะครับไม่มีตัดเลือดยังไงก็ไม่ตาย นะครับโอ้โหวาเลนติน่า พูดชื่อถูกวะ อืม เข้ายังไงดีเข้ายังไงดีช้างเออโอ้ <laughs> นี่มันช้าง sniper นี่หว่า มาครับเรามาแก้แค้นให้เพื่อนนะมานี่ วับปุ๊บเรียบร้อยรอดตายมาเยอะขนาดนี้ใครจะสู้
Darkness is closing in on the Empire.
วะ ปาไปฟึบ แป๊บ เอ้า ดีนะไม่ไปเมื่อกี้ถ้ากดไปนี่ ซวยเลย
You should return my favor
ไลลานะฮะไลลาไลลาโอ้ไม่ได้ไม่ถึง เอาช้างเอ๋อโดนดึงแต่เมื่อไหร่ เอาไม่เห็นขอโทษ I'm sorry เพื่อนตีบ้านตีบ้านอึ๊บ
You
เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนตายเลลี่อะเนี่ยมันต่อยโคตรแรงอ่ะหู โอ้เลือดเลือดกูเป็นสายน้ำเดี๋ยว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 โอ้ ยับนะฮะบอกเลยว่ายับนะครับบาดังมันต่อยแรงจริงๆนะคือแบบโอ้โหเลือดเลือดเลือดไหลปื๊ดเลยเมื่อกี้ เอ เพื่อนอย่าแหลมเพื่อนเพื่อนอย่าแหลม warp ดีวะ warp ดีวะ warp ดีกว่า มาสิมาสิเอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
Only a dead body does not betray.
เออเอาดิเอาดิกลัวที่ไหนล่ะ ก็กลัวแหละ มันไปแล้วนะมันมาแล้วครับมันมาแล้วมันรู้มันรู้ครับโอ้มันรู้มากปึ๊บเอาตายตายโอ้โห
Even your blood can weaken.
โคตรแรงนะฮะ หรือมันออกตัดเลือดแล้ววะ
Like to me.
เป็นอลิซอิน โอ้โหโอ้ เพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนกลับมาก่อนเพื่อน เพื่อนมาก่อน โอ้เพื่อน โอเคครับเรากำลังตามไปช่วยเพื่อนนะครับ เลลี่ออกมาเลลี่ออกมา พุ่งไปนะครับพุ่งไปนะครับฟึบหยุดบาดังมาก่อนนะอย่างนั้นเอาตัวนี้ก่อนโอ้โหเลือดโอ้โห พุ่งไปนะครับเลือดเขาให้ขึ้นมานะฮะแต่ว่าขึ้นมาโอ้ย <laughs> โอ้โหกระสุนเบียทิกนะฮะเข้ากระบาลนะช็อตเลยตายทันทีช็อตเด็ดประเทศไทยนะครับเดินแบบซิทคอมมากพี่กำลังหนีเลยแบบเปี้ยงเข้าหัว โคตรซิทคอมพี่ว่า พี่อยากไปพากย์พวกอนิเมะว่ะมีใครแบบอยู่ทำงานทีมพากย์ไหมสนใจแบบให้พี่ไปพากย์เนี่ยแบบเออวันนี้มาตายของเจ้าโอหังนายจริงก็เข้ามา
Look, even your blood can't.
พากย์หนังก็ได้นะพากย์การ์ตูนก็ได้นะครับแบบลองเป็นนักพากย์เสียงพี่น่าจะโอเคอยู่นะกับการเป็นนักพากย์นะ
Your blood
เผื่อใครสนใจให้พี่ไปพากย์ก็ได้นะครับผมยินดีเลย
Only a dead body does not betray.
<laughs> โอเคเรากลับสู่เกมต่อดีกว่า อืม เออใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอ้โหเข้าไม่ได้นะ เล่นไปด้วยพากย์ไปด้วยนี่คือแบบ
Enjoy your last moments.
แยกประสาทนะฮะ
Your end nears.
ปกติเล่นเกมก็เล่นพากย์อยู่คนเดียวแล้วตอนนี้คือพากย์คนดูเอ๊บเอาแล้วครับรอดไหมรอดไหมวัวตัดเลือดแน่ๆเลยเนี่ยเลือดไม่ขึ้น ฮึบปาไปอึ๊บ ต้องเลียงแล้วเลียงอะไรเสียง เฮ้ยอึ๊บจึ๊บโอ้ย ไม่ได้นะฮะ เสียงโอ้โหบาดังค่าสามเอ้ยมึงอย่าเพิ่งทักมาดิโอ้โห ลำบากนะฮะเกมนี้เกมนานมากสิบห้าวินาทีแล้ว เออโอ้โหบาดังใจเย็นโอ้โหกูเพิ่งมา โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำเลย อึ๊บเปี้ยงเลลี่แตก กลางเออไม่ถอยตายนะเฮ้ย มันแรงอ๋อมันโอ้ ก็ว่าทำไมแรง ตอนนี้บอกเลยนะฮะว่าเจ็บหนักมากๆนะครับสิบห้านาทีแล้วเกมยังไม่จบ นี่ไม่ได้ลงแรงนะเฮ้ย จะตึงเลยฮะนี่อลิซไม่ค่อยถนัดเลยสิมาเล่นกวนตีนเป็นคอนเทนต์ อื
You should return my favor.
ม อื มถึงจะเป็นคอนเทนต์แต่เราก็ต้องเป็นคอนเทนต์ที่เกรด เกรดพรีเมียมเหรอเฮ้ยเพื่อนใจเย็นออกมาก่อนเพื่อนไอ้โอ้โหอูเลือดอูเลือดอูเลือด โอ้ยกูถอยก่อนเพื่อนใจเย็นโอ้ย โอ้เมื่อกี้ผมกด skill ไม่ติดเหรอถึงไม่ไป บาดังโอ้โหบาดังมันเอาว่ะมันเอามันเอาว่ะเฮ้ยโอ้โหไอ้หนุ่มนี่มันเอาว่ะโอ้โหเรียบร้อยทุกกระสุนสาด ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาอะไรครับทุกคนช่วยบอกหน่อย โอ้ยตอนนี้เกมอย่างตึงเลยนะเกมอย่างตึงเลยตอนนี้
Your heart is beating for me.
เดี๋ยวว่าไปเคลียร์คลิปก่อนนะครับเราชนะที่ป้อมเนาะ เดี๋ยวพี่จะออกตัดเลือดนะที่เป็นเกาะนะฮะจะได้มานาด้วยแล้วก็ออกตัดเลือดเป็นวงๆด้วยนะเล่นเกมไปหาวไปคิดดู
Keep it authentic.
เราอะไรลาอะไรลาโอ้
Drink directly from the neck.
พลาด ดักหน้าครับดักหน้า เอามีเพื่อนมาสวยดิเงี้ยฮึบปึ๊บเรียบร้อยไม่รอดนะฮะสองตัวไลลาไลลาก็ไม่รอดนะครับ บาดังอย่าเพิ่งมาโอ้โหต่อยโอ้ดีนะดูดเลือดจากคีไปด้วย ไม่ตายนะครับดูดเลือดไปด้วยนะดูมีคีบมาอีกครับโอ้โหเลือดเพิ่มปื๊ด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  โอ้โหแทบจะอมตะ โชคดีนะฮะเมื่อกี้ดูดเลือดคีบป่าพอดีนะเลยโดนบาดังตื้บไม่ตาย
Isn't it funny to tease those hopeful minds?
โอเครีบเคลียร์คีบเนาะฮายาเตะ เลนล่างก็คีบดันนะแต่ไม่เป็นไรนะฮะบนเราดันนะเพราะว่ามันตายสามฝั่งนู้น โอกาสที่ในป้อมบนสบายๆอะเลลี่ยิง
You should return my favor with blood.
ตีเองก็ได้วะ เบียร์ชิกไม่รอดแล้วมึงโดนอึ๊บ
Empowers me!
จะไปไหนมานี่ฮึบ โอ้โหไม่รอดนะ ได้ไหมไม่ได้ไม่เข้ามันเข้าบ้านแล้วนะฮายาเตะไปกันบ้านเนาะเรากลับก่อนดีกว่าเอ้าวาเลนติน่าเข้ามาดิเข้ามาดิ ฮึบโอ้โหไม่เข้าดีกว่า มาดังเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาเอาอีกแล้วโอ้เพื่อนกูตายห่าเลยเอ้ยดูดเลือดอึ๊บออก โอ้กลับบ้านนะ จังหวะนี้ จังหวะนี้กลับบ้านนะฮะเหลือป้อมเดียวเนาะโอเค warp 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 มาดิมาดิดุเดือดโคตรดุเดือดบาดังมันตายแล้วไม่กลัวเว้ย
Enjoy your last moments.
เข้ามาล่ะเข้ามาล่ะเฮ้ยโอ้ดูเลือดรอกัน
Your end nears.
เอาเดี๋ยวดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิโอ้ยเยอะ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 เลือดไม่ขึ้นเลือดไม่ขึ้นเลือดไม่ขึ้นอือหือ
So,
โอ้โหตัดเลือดไหม
death
โอ้มีตัดเลือดตัว หนึ่งนะฮะ
catches up.
โอ้มีเมดนะครับออกตัดเลือดมานะว่าเลือดไม่ขึ้นเลือดไม่ขึ้น ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาลาวเหรอ หรือหรือพม่าวะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะฮะบอกว่ามันคือภาษาอะไร อินโดนีเซียเหรอเลือกธงแล้วสีแดงขาว ภาษาอินโดนีเซียเหรอครับ ตอนนี้พี่ก็ของ full นะแล้วก็ไม่มีรองเท้าด้วยคือ full แบบ full จัดๆอะ แต่ก็ยังเอาไม่ลงนะ ทีมนั้นรู้สึกว่าตึงมือจริงๆนะครับจัดไม่ลง แต่ตานี้จะชนะไหมก็อยู่ที่เพื่อนแล้วนะเพราะว่า ฮายาเตะก็เป็น the แบกนะตอนนี้ส่วนพี่ก็เป็นคนรับตีนเพื่อนถอยนะครับเพื่อนถอยนะครับบาดั้งตบแล้วนะฮะเอาโอ้โหรอด
Isn't it funny to tease those hopeful minds?
เอากูซวยกู ซวยกูซวยดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไรล่ะ ไม่เข้าดีกว่าเพื่อนมันอยู่ ขอเติมเลือดก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไป
Only a dead body
เข้าไฟนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
betrayal.
ได้ไหมเอา ดุดไลลาเรียบร้อยเบียชิกกับไลลาไม่น่ารอดนะครับเบียชิกไม่รอดเอาไปนู่นแล้ว โอเคเฮเตะตามเฮเตะตามสวย เราว่าไปที่คลิปเดียวนะครับดักดักนะดักดักฟังโก้นะ ปาไปเอาหยุดฟึบดูดอึ๊บอึ๊บเรียบร้อยเอาโดนนาน่านะครับ มาดังมานะครับมาดังมาผมจะตายไหมครับไม่รอด ฮึบมาดั้งโดนว่างแหละทีเนี้ยอึ๊บอึ๊บเอาสิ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  โอ้โดน skill นะฮะแล้วดูดเลือดโอ้โหเนี่ยถ้ามี creep เยอะอย่างนี้นะอลิซคือ ถังเลือดเคลื่อนที่นะฮะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ Mobile Legends กับ Alice in โดนกระทืบแลนด์นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Wonderland แล้วแหละโดนขนาดนี้ตายเยอะเป็นเบือเลย โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่พี่จะลงในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นมาลงด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบนะหรือว่าใครอยากติดตามช่องพี่นะ ก็ก็ก็กด Subscribe ด้วยนะ <laughs> เล่นเกมแล้วพูดไปด้วยพี่แกหลอนนะบางทีโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย